ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยเนี่ยมีประวัติเคยติดแบ็คลิสต์มา ถ้าลูกค้าท่านใดที่คุณฟังอยู่ แล้วคุณเป็นหนึ่งคนที่เอ้ยติดแบ็คลิสต์เหมือนกัน อยากรู้ว่าติดอะไรบ้าง ติดแบบไหนแล้วสามารถซื้อรถได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ดำกันที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจ แล้วก็ต้องเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเลย คือให้ทำอะไรทำตามทุกอย่างจริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังการมาสัมภาษณ์ลูกค้าไปพร้อมกันและต้องบอกก่อนว่าเคสเนี้ยนอกจากติดแบ็คลิสต์แล้วเนี่ยอายุงานก็ไม่ถึงปีด้วย
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันอีกรอบนึงเคสนี้พี่ดำเคยติดอะไรมา
ติดแบล็คลิสต์ของมอเตอร์ไซค์ครับ
กี่ปีพี่ประมาณ
ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะครับผม
สิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ทุกสถาบันเลยครับ
ทุกสถาบันเลยหลายตัวต้องบอกอย่างนี้
ครับผม ครับผม
พี่ดำเนี่ยมีประวัตินะคะ ติดแบ็คลิสต์มาติดมาร่วมๆสิบปีสิบปีนิดๆแล้ว แล้วก็ติดเยอะด้วยไม่ได้ติดแค่คันเดียว
ครับผม ครับ
บางคนของพี่หน่อยติดมาคันเดียว ติดมาครึ่งคัน อันนี้ติดทุกสถาบันเลย ติดเยอะมากถูกไหมคะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ช่วงวัยรุ่นต้องบอกแบบนี้อ่ะก็มีประวัติเคยติดมา แล้วก่อนที่จะโทรหาพี่หน่อยเนี่ย อายุงานทำงานมากี่เดือนพี่
สิบ เดือนครับผม
สิบเดือนถูกไหมคะ
ครับผม
พี่ดำเจอพี่หน่อยมานานหรือยัง
ปีกว่าแล้วครับผม ศึกษาจาก ในเพจอะครับผม
อ๋อดูจากในเพจมาแล้วได้มีติดตามใน
ครับผม
YouTube ไหม
ดูเหมือนกันครับผมครับผม
ดูด้วยใช่ไหมคะเคสนี้ก็เป็น เอฟ ซี พี่หน่อยมาปีกว่าเหมือนกัน ยังไม่พร้อมต้องใช้คำว่ายังไม่พร้อมดูไปด้วยเก็บเงินดาวไปด้วยถูกไหมคะเพราะว่าพี่หน่อยเองย้ำเสมอว่าการออกรถหนึ่งคันเนี่ยยังไงก็ต้องใช้เงินดาวยังไงก็ต้องมีเงินดาวเป็นไปไม่ได้ค่ะออกรถจะไม่ใช้เงินดาวพี่เชื่อไหม
ใช่ครับ เก็บได้ครับ <chuckles> ต้องดาวน์ครับผม
ต้องดาวถูกไหมพี่ประวัติก็ไม่ได้สวยมาอาชีพไม่ได้สวยมาหมายถึงหลายๆท่านนะนะคะเพราะฉะนั้นพี่หน่อยย้ำเสมอทุกคลิปแล้วคนที่ดูคลิปพี่หน่อยหรือเป็น
ครับผม
เอฟ ซี จริงๆจะรู้เลยว่าพี่หน่อยไม่เคยพูดเลยว่าออกรถที่เต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์ฟรีดาวน์พี่เคยมีไหม
ไม่เคย ไม่ครับผม
ไม่เคยเห็นถูกไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้เงินดาวน์นะคะการมีเงินดาวน์ช่วยให้เคสผ่านง่ายขึ้นต้องบอกแบบนี้เลยตัวพี่ดำเองเนี่ยดูพี่หน่อยมาเป็นปีได้มาทำงานทำงานทำอาชีพอะไรคะพี่ขา
ครับผม เป็น รปภ. ครับผมอยู่สุขุมวิทครับผม
อยู่ที่ไหนพี่ อยู่สุขุมวิทเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่สุขุมวิทอายุงานสิบเดือน
ครับ สิบเดือนครับผม
วันที่พี่เดินทางมาหาหน่อยเนี่ยเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่ามาให้พี่หน่อยช่วยทำเคสดีกว่า
เพราะว่าศึกษาจากยูทูบแล้วก็เพจ ก็พี่หน่อยช่วยได้ มาหาพี่หน่อย ชัวร์ครับ
เป็นคำพูดที่ใครยืนตรงนี้ก็จะบอกว่าพี่หน่อยช่วยได้
ยัง ยัง
<laughs> ทุกคน
ยัง ยังไงฝาก ฝากถึงที่จะมาออกรถให้รักษาเครดิตให้ดีนะครับ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ครับ
ใช่เพราะมันยาก
ครับผม
ถูกไหมพี่มันยากมากๆเลยนะคะต้องบอกว่ายากมากๆแต่ลูกค้าที่ตัดสินใจมาเนี่ยคือหนึ่งเชื่อใจมาแล้วว่ามาหาพี่หน่อยเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ได้แต่ต้องบอกว่าเคสไหนทำได้เราก็บอกลูกค้าตรงๆ
ครับผม
เคสไหนทำไม่ได้เราก็แจ้งลูกค้าตรงๆก่อนพี่ดำมาพี่หน่อยเองก็ซักประวัติพอสมควร
ใช่ครับผม
ทำงานอะไรติดอะไรอายุงานเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่เอกสารเป็นแบบไหนเพราะถ้าสุดท้ายมาแล้วมันไม่ได้พี่หน่อยก็ไม่นัดเข้ามาถูกไหมพี่แต่ของพี่ดำนัดปุ๊บมาเลย
ครับ ใช่ครับเสียเวลา ครับ
เพราะว่าอยากได้รถอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วต้องบอกว่า
ใช่ครับ
ถามพี่ดำเลยตรงนี้เคสพี่ดำใช้เวลาจัดไฟแนนซ์นานไหมพี่ตอบตรงๆ
เกือบ เกือบเดือนนะครับผมครับผม
เกือบเดือนถูกไหมพี่ถ้าถามว่านานไหมพี่หน่อยตอบตรงนี้เลยว่านานเคสที่เป็นเคสปั้นเคสที่ไม่ใช่เคสสวยยังไงต้องใช้เวลา
ครับ ครับผม
แล้วเพราะอะไรพี่ดำถึงไม่โทรหาไม่ถามไม่ตามว่าเป็นยังไงบ้างพี่ทำไมถึงไม่โทรเลยพี่
เชื่อ เชื่อใจครับ มาหาพี่หน่อยแล้วต้องได้แน่ พี่หน่อยบอกว่าช่วยได้
ให้รอ
ต้องเชื่อ ต้องรอครับ
ก็รอเลยไม่โทรถามไม่โทรจิกเลยว่าเมื่อไหร่จะได้รถผลเป็นยังไงบ้างไม่เห็นนู่นนี่นั่นพี่ดำไม่โทรหาที่เต็นท์เลยปล่อยให้เต็นท์ทำงานอย่างเต็มที่
ครับผม ครับผม ครับ
พอเชื่อใจว่ายังไงซะเราได้รถแน่นอนถูกไหมคะและต้องบอกว่าของพี่ดำเองเนี่ยพี่หน่อยไม่เรียกเก็บเงินก่อนถูกไหมพี่เราคุยกับลูกค้าว่าขอให้เรื่องมันเรียบร้อยก่อนพี่ค่อยโอนมาจำ
ต้องได้ครับผม ครับ ครับผม
แต่วันนั้นพี่โอนเลย
โอนเลยครับ
เพราะอะไรพี่
ให้ ให้ใจพี่หน่อย พี่หน่อยช่วยได้อยู่แล้ว พี่หน่อยบอกได้ก็ต้องได้
โอนเงินดาวทั้งหมดที่มีมาเลยพี่หน่อยบอกว่าอย่าเพิ่งโอนบอกลูกค้าว่าอย่าเพิ่งโอนเดี๋ยวค่อยโอนแต่พี่ดำบอกว่าไม่เป็นไรผมจะโอนขอเลขบัญชี
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
เพราะว่าที่สุดท้ายแล้วคิดว่ายังไงต้องได้รถ
ต้อง ครับผม
แล้วถามหน่อยว่าก่อนหน้านี้พี่มีไปดูที่อื่นไปสอบถามที่อื่นมีไหมพี่
ไม่มีเลยครับ จะไม่ยอมติดแท็กซิ่งเลยครับมาที่นี่เลยครับผม
ไม่ยอมติดแท็กซิ่งเลยโอ้สุดยอดมากๆค่ะลูกค้าฟังไว้นะคะถ้าคุณไม่อยากผิดหวังถ้าคุณไม่อยากเสียใจถ้าคุณไม่อยากลองผิดลองถูกคุณมาหาพี่หน่อยไม้เดียวจบแน่นอน
ครับผม
อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ได้รถ
ครับ
คุ้มไหมพี่
คุ้มครับผม
ดีกว่าพี่ไปโดนจัดหลายๆที่มาแล้วมันไม่ได้
โดนหลอกขายฝันครับผม
สุดท้ายมันก็ไม่ได้รถอยู่ดีวันนี้พี่ดำมาเนี่ยต้องบอกว่าวันที่มาไม่ได้ดูตัวรถด้วยซ้ำไม่ได้เห็นรถเลยเอาเอาไฟแนนซ์มาคุยกันก่อน
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะอยากได้รถรุ่นไหนเดี๋ยวพี่หน่อยจัดการให้
ใช่ครับผม
ถูกไหมพี่พี่ดำบอกสเปคมาเลยอยากได้ตัวไหนพี่หน่อยดูให้หน่อยมีงบเท่านี้นะอยากผ่อนเท่านี้ทางร้านก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าหลายคนเอ๊ะไม่เห็นพี่หน่อยขายรถรีวิวรถเลย
ครับ
ถูกไหมปีหนึ่งพี่ดำเคยเห็นไหม
ไม่เห็นครับเห็น
ไม่เคยถูกไหม
ครับผม
ไม่เคยเห็นเลยเอ๊ะไม่เคยเห็นพี่หน่อยลงรถรีวิวขายรถเลยแล้วไปแล้วจะได้รถเหรอถูกไหมพี่แต่สุดท้ายที่เราคุยกันก็คือทำไฟแนนซ์ก่อน
ครับ ทำไฟแนนซ์ก่อน ดูเครดิตของเรา แล้วก็ดูสเปกที่เราต้องการ
อืม
บอกกับพี่หน่อย พี่หน่อยจะหาตามสเปกครับผม
จัดให้ตามต้องการถูกไหมคะเพราะฉะนั้นใครลูกค้าท่านไหนที่มารับรถกับพี่หน่อยเนี่ยต้องบอกว่าได้รถสวยๆกลับไปใช้ได้รถตรงตามสเปคที่ต้องการตามเงินดาวน์ในกระเป๋าที่เรามี
ครับผม
ณวันนี้ที่พี่ดำมาเนี่ย เราคุยจบกันที่เท่าไหร่เนี่ยทางเต็นท์มีเรียกเก็บเงินดาวน์เพิ่มไหม
ไม่มีเพิ่มเลยครับ ปกติเลยครับ
คุยเท่าไหร่จบเท่านั้นประทับใจไหมพี่
เท่านั้นเลยครับ ประทับใจมากครับ
ตอนแรกเตรียมใจว่าอาจจะต้องโดนดาวเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าติดแบล็คลิสต์มา
อาจใช่ อาจจะต้องโดนปรับ ครับผม
แต่พี่หน่อยบอกมีเท่าไหร่เก็บเท่านั้น
ครับผม
ช่วยลูกค้าจริงๆ
ครับ
ถูกไหมพี่และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะก่อนจะจากกันไป
ครับ
เคสเนี้ยประวัติติดแบล็คลิสต์ด้วย
ครับ
อายุงานไม่ถึงปีด้วย มีคนค้ำประกันไหมพี่
ไม่มีครับผม
ไม่มีด้วย
ครับ
ถูกไหม จริงๆไม่น่าผ่าน ถูกไหมด้วยด้วยอาชีพถูกไหมคะ
<chuckles> ใช่ครับไปใช่ครับ
และก็ไม่มีคนค้ำประกันเพราะพี่ดำบอกพี่หน่อยผมไม่สะดวกค้ำนะไม่อยากเอาใครมาวุ่นวายถูกไหมพี่
ครับ ครับ
ซื้อก็ซื้ออยากซื้อคนเดียว
ใช่ครับ
ถูกไหมคะต้องบอกว่าเต็นท์จัดการให้ทั้งหมดที่ยืนถามลูกค้าตรงนี้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่คุณดูอยู่เหมือนพี่ดำที่ดูในคลิปอยู่ว่าเฮ้ยมันจริงเหรอ มันทำได้จริงๆเหรอถูกไหมพี่แต่วันนี้พี่ดำมาเนี่ยมันก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเฮ้ยทางเต็นท์เนี่ยสามารถช่วยลูกค้าได้จริงๆสามารถจัดการไฟแนนซ์ได้แต่ต้องบอกเลยว่าพี่หน่อยย้ำทุกคลิปว่าถ้าเราจัดไฟแนนซ์ได้เราจะบอกลูกค้าตรงๆค่ะแต่ถ้าเราจัดไม่ได้เราก็จะแจ้งคุณตรงๆเหมือนกันรับรองว่าคุณจะไม่เสียเวลาพี่หน่อยอาจจะพูดตรงชัดเจนแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ได้แบบนี้ต้องใช้เงินดาวแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวแต่ความตรงๆชัดเจนชอบไหมพี่
ครับ ถูกครับ ชอบครับ
หรือชอบแบบขายฝัน
ชอบแบบตรงๆดีกว่าครับคุยกันว่ายังไงขาดเหลืออะไรให้พี่หน่อยบอกก็จะได้เอ็ด
ช่วยเหลือกันถูกไหมพี่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณชอบตรงๆชัดเจนเอาแบบไม่ขายฝันต้องดาวเท่าไหร่ต้องใช้อะไรคุณโทรหาพี่แต่ถ้าคุณชอบแบบอะไรก็ได้ง่ายๆฟรีดาวจัดเต็มคุณลองดูที่อื่นก่อนได้เลยค่ะเพราะพี่หน่อยย้ำเสมอว่าซื้อรถกับเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์เราไม่มีฟรีดาวให้ค่ะเพราะซื้อรถหนึ่งคันไม่ใช้เงินดาวเป็นไปไม่ได้จริงไหมพี่จริงไหมสุดท้ายแล้วค่ะก่อนจะลาจากกันไปพี่หน่อยพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวให้พี่ดำฝากไว้บ้างว่าคนที่อ่าสำหรับพี่ดำเองมาซื้อรถกับเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์ได้รับการบริการการดูแลเป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม ครับผมจริงครับ ครับผม พี่หน่อยก็ติดต่อ ขอเอกสารติดต่ออะไรทุกอย่างครับ ขอให้เราเตรียมเอกสารให้พี่หน่อยพร้อม ทุกอย่างจะโอเคทุกอย่างครับ
ดีใจมากพูดไม่ออกเลยพูดไม่ออกเลยนะคะต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะใครที่อยากได้รถลองโทรมาหาพี่หน่อยก่อนยังไม่ต้องเชื่อคุณดูคลิปนี้ไปก่อน
ดีใจพูดไม่ออกครับผม ครับผม ครับ
พี่ดำศึกษามาเป็นปีเก็บเงินดาวมาเป็นปีกว่าจะตัดสินใจมา
ครับผม ครับผม
ไม่ต้องด่วนตัดสินใจค่ะขออย่างเดียวอย่าไปจับที่ไหนก่อนอย่าไปติดแท็กซิ่งมาก่อน
ใช่ครับ
มุ่งตรงมาที่พี่หน่อยที่เดียวรับรองว่าคุณได้รถสวยๆคุณได้รถไปใช้จริงๆแล้วไม่โดนขายฝันแน่นอนนะคะสำหรับเต็นท์พี่หน่อยเองชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาพี่หน่อยสามารถส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นคุณถึงที่ทำงานที่บ้านได้เลยนะคะฝากไว้ใครที่อยากจะมาเป็นลูกค้าลองโทรมาปรึกษาได้ก่อนเดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะโทรหาได้ตลอดปรึกษาถามข้อมูลได้ตลอดเลยสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวพี่ดำขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ดำขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ